เปิดค่าจัดงานแต่งของนางเอกช่อง แปด อ้าปากค้างกันหมด เรียกได้ว่างดงามราวกับหลุดมาจากในเทพนิยายเลยล่ะค่ะสำหรับงานแต่งสุดหรูของนางเอกช่อง แปด อย่างนนนี่ณัฐชาชูมัคเคอร์ และหวานใจหนุ่มแอคมี่วรวัฒน์นาคแนวดี นักร้องนำแห่งวงดับเบิลดีฟและ ซี อี โอ ธุรกิจหมื่นล้าน เพราะจัดพิธีแต่งงานในแบบคริสเตียนดั้งเดิม ลาชาเปเล่แบงคอก โดยตกแต่งให้เต็มไปด้วยดอกไม้จนหลายคนต่างบอกเลยว่างดงามราวกับในเทพนิยายจริงๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่างบการจัดงานแต่งนั้นก็อึ้งตาแตกด้วยเช่นกัน เพราะมีราคาสูงถึง สิบห้า ล้านบาท เพราะตกแต่งด้วยดอกไม้ White Hydrangea White Rose White Tulip White Peony ซึ่ง import มาจากต่างประเทศจำนวนน้ำหนักกว่า แปดพัน กิโลกรัม เพราะเป็นดอกไม้ที่หายากเนื่องจากอยู่นอกฤดูกาลและต้องนำเข้ามาจากโรงเพาะของต่างประเทศเท่านั้น ค่าจัดงานวันเดียวนี้ใช้งบไปประมาณ สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว โอ้โห ต้องบอกเลยว่าราคาทำอึ้งตาแตกจริงๆ เพราะใช้งบไปถึง สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว สมกับเป็นงานใหญ่ส่งท้ายปีเลยจริงๆล่ะค่ะ